ค่ะสวัสดีนะคะ พวกเรา PETSIONWORLD นะคะ วันนี้เนาะเราจะพามาดูนกบินน่ารักน่ารักนะคะ ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ข้างๆของเรานะคะพี่รุธนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
เดี๋ยวพี่รุธแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อรุตนะครับก็เป็นประธานกลุ่มนกบินอิสระชัยภูมินะครับก็เพิ่งก่อตั้งได้ไม่กี่เดือนนะครับประมาณ 5-6 เดือนได้นะครับ
ค่ะ ส่วนมากจะมีนกพันธุ์อะไรบ้างคะพี่
ก็จะมีส่วนมากที่มาปล่อยบินจะมีเป็น sun conure ครับ green cheek นะครับ cockatiel
โอ้น่ารักทั้งนั้นเลย ปกติก็คือเดิมๆเราชอบนกอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่
ไม่คือก่อนที่จะเลี้ยงบินเนี่ยผมปกติจะเลี้ยงนกเอี้ยงก่อนครับแต่ไม่รู้จักนกบินอิสระครับ ก็
อ๋อ
ไปเห็นใน YouTube นะครับก็เลย
ก็เลยสนใจ
ไปค้นหาดูแล้วก็นำมาเลี้ยงครับ
อ๋อ เป็นไงคะพอเลี้ยงแล้วรู้สึกชอบ
ใช่ครับมันฝึกแล้วก็บินแล้วก็กลับมาได้
พี่ฝึกยังไงอะทำให้เขากลับมาหาเราได้คะ
เป็นวิธี call back ครับ
Call back คือ
เวลาเราป้อนอาหารนี่ครับ
อาหารให้นก
ก็เวลาเขาหิวครับแล้วก็เอาไปในบ้านนะครับก็ไปเกาะไว้
ค่ะ
บน เหมือนในห้องมันก็มี
ที่บ้าน
คือบ้านแล้วก็เรียกแล้วก็ลงมาทำซ้ำๆครับ
ซ้ำๆฝึกเขาประมาณกี่เดือนกี่อาทิตย์คะถึงออกมา
นกหัดบินแรกๆครับ
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้พี่มีอุ๊ยน่ารัก พี่มีกี่ตัวคะนกเดี๋ยวนี้ช่วงนี้
ตอนนี้อยู่บ้าน11ครับ
11ตัว ก็เลยมาทำเป็นกลุ่มของคนรักนกบินอิสระของชัยภูมิบ้านเราเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ น่ารักมากเลยค่ะ ก็อันนี้ก็คือรวบรวมคนที่รักนกใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นแบบเขาก็อยู่แบบ ต่างหมู่บ้านนี้ก็มารวมกันครับใช่
อ๋อ
เอานกมาบินทุกวันอาทิตย์ครับ
ทุกวันอาทิตย์นะคะ ประมาณกี่โมงคะ
4 โมงเย็นครับ
16 นาฬิกานะคะ ก็ถ้าเกิดใครต้องการที่จะดูนกบินนะคะ สามารถมาที่หนองปะเท่าจังหวัดชัยภูมิได้นะคะ อุ้ยน่ารัก
เดี๋ยวให้เขาปล่อยก็ได้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูการปล่อยนกกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ น่ารักทุกตัวเลยค่ะ มาดูเลยค่ะ
ไปแล้วหนึ่งสองสามยกไปเลย
อ๋อ
ของลูกๆนะลูกสาว
ของลูกๆอ่ะ
ของลูกสาว
ตัวสีฟ้าของใครเอ่ย
นะสีฟ้าชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะตัวสีฟ้าชื่ออะไรคะ
บอกเลย ชื่อบูอี้
อุ้ย
ตัวสีเขียวชื่ออะไร ทักกี้
ตะกี
แล้วสีน้ำเงินล่ะ
้ โอ้โหรีหมดเลย
ฮะ เบอร์รี่
วิธีการเลี้ยงนะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่
ส่วนมากเหรอคะ ส่วนมากก็จะใช้ลูกป้อนค่ะ เราจะเลี้ยงเป็นลูกป้อนก่อนที่เป็นขนคลุมเล็กๆ
ค่ะ
ก็ซื้อกันมาแล้วแต่พันธุ์สายพันธุ์ที่ชอบ แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีนิสัยไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เลือกเลี้ยงได้ อย่างพวก Green Cheek พวก Cockatiel Sun Conure อย่างเงี้ย อันนี้ Green Cheek Normal เขาก็จะมีหลากสีลายสีแตกต่างกันออกไป แล้วก็วิธีเลี้ยงก็คือใช้ลูกป้อนใช้สลิงนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ใช้เป็นตู้อบ การเลี้ยงนกมันจะละเอียดอ่อน แต่ว่ามันจะมีความสุข ในการเลี้ยงสัตว์อีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งไปเลย
อ๋อเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะ
ใช่ๆๆถ้าเลี้ยงแล้วมันจะไม่เหมือนสัตว์ค่ะเลี้ยงแล้วมันจะเหมือนคนในครอบครัวเพราะว่าเขาจะทานอาหารเหมือน
อ่า
Cerelac ทานนม ทานแล้วก็มีอาการเหมือนคน
อ๋อ
ที่เลี้ยงค่ะนกใครจะเป็นนิสัยเหมือนคนนั้นนี่คือเอกลักษณ์ของนกค่ะ
อ่าอยากทราบว่านกน่ะเขาป่วยไหมคะ
ป่วยค่ะนกป่วยแต่ว่าตามที่เรียนรู้กันมาก็คือไม่ติดไข้หวัดนกนะคะนกแก้ว
ป่วยไหมคะ
นกพวกปากขอจะไม่ติดไข้หวัดนกแต่ว่าจะเป็นพวกไข้หวัดเหมือนพวกเราธรรมดา
อ๋อ
ถ้าเป็นไข้หวัดอย่างงี้เขาก็จะเพิ่มวิตามินบ้างกินกะเพรากินอะไรก็หาย
อ๋อก็คือถ้าเกิดเขาป่วยเราสามารถดูเขาในการอาการใช่ไหมคะหรือว่า
ซึมค่ะแต่ว่านกเขาจะเก็บอาการสูงค่ะ จะไม่ค่อยออกอาการแต่ว่าถ้าซึมแล้วก็คืออบไฟเลย
อื
เทคนิคคือการอบอย่างเดียว <chuckles> ค่ะ
ม อบอย่างเดียว ค่ะส่วนมากเขาชอบฤดูไหนที่สุดคะนก
นกเหรอคะ
ค่ะ
จะไม่ชอบฤดูฝนแค่นั้นเองค่ะ
ฤดูฝนเพราะว่าเขาบินไม่ได้
ร้อนหนาวอยู่ได้
<chuckles> บินไม่ได้
ฤดูฝนก็จะมีแบบว่าเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกอาหารจะอากาศจะชื้นอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่มีความสุขเพราะเขาเป็นพวกชอบสะอาด
ผลไม้อะไรเขาก็กินได้ใช่ไหมคะ
ผลไม้ไม่แนะนำเป็นเมล็ดแอปเปิล
ไม่แนะนำ แอปเปิลอย่างเดียว
แอปเปิลแอปเปิลนี่กินเมล็ดไม่ได้เลย
อ๋อ
ค่ะอย่างอื่นก็กินได้หมดเป็นพวกผักผลไม้
อ๋อของพี่มีกี่ตัวคะนก
ของพี่ตอนนี้4ตัวค่ะ
สี่ตัวตัวไหนบ้างคะ
มี2ตัวมาบินวันนี้มีม่อนกับไหมนี่มีสายไหมกับม่อน
อ๋อ พี่เลี้ยงมากี่ปีแล้วคะนี่
อันนี้รวมๆทั้งหมด3ปีค่ะ
3 ปีโอ้รู้จักกลุ่มคนรักนกบินได้ไงคะ
อ๋อก็เป็นก็ช่วยๆกันสร้างมาค่ะ
อ๋อสร้างมา
บวกๆกันพี่รุธสร้างแล้วก็มาต่อยอดกันค่ะ
ต่อยอด
กันอยู่กันเป็นพี่น้องมีเด็กๆตั้งแต่วัย4ขวบจนถึงที่30-50
เด็ก
40-50ก็อยู่กันเป็นแก๊งเดียวกัน
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะพี่ดูแลน้องค่ะเป็นอีกครอบครัวหนึ่งค่ะที่มี
อีกครอบครัวหนึ่ง
วิวัฒนาการในการชอบนกเหมือนกัน จะโตๆไปด้วยกันค่ะ
<laughs> น่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะเพจนกบินอิสระชัยภูมินะคะ พวกเราจะมีกิจกรรมนะคะ มาให้ดูในกลุ่มในเพจเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะ คนชาวชัยภูมิทุกคนนะคะ แล้วก็คนที่ติดตามเพจพี่ด้วยนะคะ ฝากมาชมด้วยค่ะ แต่ละอาทิตย์ก็จะมีนกมาไม่ซ้ำแบบนะคะ
เราจะพบกันที่นี่นะคะ
มาก็จะมี
ทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์นะคะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะได้ดูความสดใสของนกนะคะ น่ารักทุกตัวเลยนะคะ ส่วนรอบนี้นะคะ เราต้องฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กลุ่มคนรักนกบินอิสระชัยภูมินะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันกับ EP หน้านะคะ วันนี้เราได้นกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย
We wake and baking, you know. Next to the French and hell. Maybe I can tell. And I want this feeling to last. You make a nigga wanna hit the gas.
ส่วน EP หน้านะคะ เดี๋ยวเกมจะมีนก